เริ่มแล้วค่ะ นี่เลย บรรยากาศดีๆ มีน้ำมีนามีเขา แล้วก็มีเราด้วย <laughs> ทุกคนค่ะที่ดินราคาไร่ละหลักแสน ได้วิวแบบว่าแบบโอโซนที่แบบเต็มปอดแบบนี้ไหมคะ ถ้าอยากได้รีบติดตามไว้นะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาชมเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือแค่4แปลงแล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนี้คือเพิ่งจะนะคะ ทีมตัดหญ้าพัฒนาพื้นที่เนี่ยเริ่มจะทำแล้ว นะคะนี่เห็นไหมได้ที่ดินสวยๆแบบนี้ราคาไร่ละ 650,000 บาท แพงสุดเลยนะ ถูกสุดก็คือ 590,000 บาท มีน้ำมีไฟหน้าแปลงให้ถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายมาก ท่านใดสนใจรีบติดตามไว้เลย เนื้อที่2ไร่ครึ่งถึง3ไร่ครึ่งเท่านั้นเองนะคะ วันนี้บรรยากาศดีเวอร์มากๆเลย ที่นี่คือตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกจากทุกคนเพื่อนบ้านน่ารักทุกท่านพร้อมใจกันมาใช้ชีวิตอยู่บนพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะได้แบบว่าเพิ่มกำลังใจเพิ่มฮิวใจให้กับเราในวันที่เราทำงานเหนื่อยๆแค่แวะเข้ามาพักตรงนี้ก็จะมีความสุขได้ทันทีเลย อย่างแปลงนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เจ้าของขายอยู่ในราคาไร่ละ 650,000 บาท วิวเขาสวยๆแบบนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงหน้าแปลงเราเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ใกล้กับศาลจังหวัดตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ที่ดินยังมีความรกร้างนะคะทีมตัดหญ้าเขากำลังตัดพัฒนาอยู่นะคะ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วมีความสวยงามแบบนี้นะคะ สนใจก็รีบๆมาดูรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวแพลนให้ดูก่อนแต่ละแปลงเป็นยังไงนะคะนู่นแปลงสุดท้ายกำลังพัฒนารถแมคโครกำลังขุดจกดินนะคะ จะได้ที่ดินที่สวยๆไปดูกันค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในโครงการบ้านสวนชมฟ้าบางอ้อสวยไหมคะ แปลงนี้เนื้อที่3ไร่ครึ่งราคาไร่ละ 650,000 บาท พร้อมสร้างบ้านได้เลยนะทุกคน ต้นไม้เริ่มแบบงามงามแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะ แต่ว่าราคาแปลงนี้ 590,000 บาท แต่ไม่ใช่สภาพนี้นะ มีการขุดบ่อถมดินให้พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถนนสาธารณะตอนนี้กำลังเกลี่ยเคลียร์นะคะ ให้ดูแบบว่าเข้าออกได้ดูสิบรรยากาศยามเย็น สวยขนาดนี้ทุกคนค่ะห้ามพลาดนะ ตอนนี้เราเหลือแค่4แปลง5แปลงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการพัฒนานะคะ ตัดหญ้าเคลียร์ลิงให้มันดูแบบมีความสวยงามเลย นี่คือทางเข้าออกที่แบบว่าเราสามารถเข้าออกได้นะคะ ในพื้นที่ นี่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อยๆนะ ภายในบรรยากาศตรงเนี้ยเหมาะกับราคาที่โอบอกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆบอกเลยคำเดียวว่าทุกคนที่ได้ไปมีความโชคดีมากๆ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ทำเลดีแล้วก็ทำเลทองมากๆ สิ่งสำคัญคืออยู่ในแหล่งความแบบว่าเงียบสงบแบบนี้เลยนี่เห็นไหม อยู่กันเงียบๆแบบนี้ถ้าทุกคนนะคะกำลังหาที่พักพิงนะคะซ่อมแซมหัวใจรีบมาดูที่นี่กันค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆมองเห็นวิวเขาแบบรอบด้านเลยนะ นี่ตอนนี้คือกำลังจะมืดแล้วอาจจะดูแบบว่าเห็นแต่มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นสวยขนาดนั้นเพราะว่าเริ่มแบบฟ้าจะปิดแล้วนะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้สีฟ้าสวยมากเลยดูสิคะ นี่คือแสงธรรมชาติที่เราไม่ได้สร้างขึ้นนะคะมันคือธรรมชาติจริงๆค่ะอยู่ใต้ฟ้าเราก็จะได้พบความสวยงามธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะทุกคนเห็นไหม ถ้าอยากได้รีบเลยนะตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่ดินราคาถูกๆเริ่มต้นไร่ละ 590,000 บาทพร้อมสร้างบ้านทุกแปลงแพงสุดคือ 650,000 บาทที่โอพาชมไปอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม น้ำไฟกำลังจะขยายเขตเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะโอเคโอให้ชมบรรยากาศประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆนะคะพาดูพาชมทีละแปลงไปเรื่อยๆใครที่อยากได้ก็กดติดตามหน้าช่องโอไว้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า